แคทก็จะหมั่นมาทำแบบนี้นะคะ ช่วงสิบวันแรก เห็นไหมคะ คลายฝาขวดก็พองตัว แล้วเราก็เขย่า เขย่า แล้วก็คลายฝาอีกครั้ง แล้วก็ปิดอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
Kiss for you.
วันนี้เย็นวันที่สิบนะจ๊ะ แคทมาติดตามผลงานที่แคททำไว้นะจ๊ะ เป็นชุดที่แคทกรอกจากถังสองร้อยลิตรนะคะ วันนี้ ดีมากเลยขอบอก <laughs> นี่ค่ะ ผลงานการทดลองของเรา ดูตูดซะก่อน เริ่มมีสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาเล็กน้อย แล้วลักษณะที่เห็นเด่นชัดมากๆก็คือขวดนะคะ ขวดมีอาการแฟบตัวนะ คือแคทปิดขวดแบบปิดฝาสนิทนะคะเมื่อเขาแฟบตัวแปลว่าเขาดูดอากาศนะคะ ไปทำการย่อยอาหารที่อยู่ภายใน ถือว่าสัญญาณดีมากๆ วันนี้แคทก็จะมาคลายฝาเห็นไหมคะ พอคลายฝาแล้วเขาก็จะกระเด้งขึ้นมา เนื่องจาก อากาศก็ได้เข้าไปภายในนะคะ นี่ แคทก็จะหมั่นมาทำแบบนี้นะคะ ช่วงสิบวันแรก เห็นไหมคะ คลายฝาขวดก็พองตัว แล้วเราก็เขย่า เขย่า แล้วก็คลายฝาอีกครั้ง แล้วก็ปิดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คือเทคนิคแต่ละรอบแต่ละวันเนี่ย มันก็ต้องแบบพยายามมาปรับใช้นะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วแคทก็จะทำในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อขวดแฟบตัวนะคะ คลายฝาเสร็จปิดฝาให้สนิท แล้วก็เขย่า นะคะ ตั้งวางไว้คลายฝาครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดให้สนิทอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เขาได้รับแสงแดด แนวโน้มการทดลองในขวดของแคทถือว่าประสบความสำเร็จดีนะคะ ขวดแฟบตัวแล้วก้นขวดมีเป็นสีน้ำตาลละเลื่อละเลื่อขึ้นมา แปลว่าจุลินทรีย์นั้นสังเคราะห์อาหารด้วยแสงแดดได้ดีมากๆ เนื่องจากวันนี้ไม่มีฝนนะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ แนวโน้มดีมากๆเนาะ ดังนั้นวันนี้แคทก็พาทุกคนมาติดตามผลงานนะจ๊ะ เดี๋ยววันต่อๆไปแคทจะพาทุกคนมาดูอีกนะคะ เพิ่งจะเริ่มทำได้หนึ่งวันนะคะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ครบหนึ่งวันพอดีเนาะ ถือว่าแนวโน้มดีมากเลย หนึ่งวันผ่านไปเนี่ย พอลักษณะที่เราเห็นนี่ก็คือขวดแฟบตัว ก้นขวดเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆขึ้นมา แล้วเขาก็จะค่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเขาได้รับแสงแดดอีกประมาณสักภายใน สามถึงห้า วันนะคะ แคทเชื่อว่าจะแดงในไม่ช้านี้จ้าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรทดลองอีกหนึ่งสูตรของแคทนะคะ ตั้งใจจะให้เป็นแดงฟีนิกซ์ <laughs> ฟื้นคืนจากความตาย <laughs> เนาะเหมือนเลยเนี่ยคือเขาไม่เป็นมาเก้าวันไง แล้วพอมากรอกใส่ขวดก็เหมือนฟื้นคืนจากความตายนะจ๊ะ ก็ถือซะว่าเป็นแดงฟีนิกซ์ที่สมบูรณ์แบบเลยแล้วกันนะ วันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ค่ำแล้ว แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย